มีคนบอกว่า เลิกใช้ Google Sheet ทำ LINE OA ได้แล้ว อันนี้นะครับผมอยากจะบอกเลยว่า มันไม่จริงนะครับ สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยผมเคยสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนี้นะครับแล้วโจทย์ของผมก็คือว่าที่ผมอยากจะทำ LINE OA นะครับเพราะว่า ผมอยากจะขายของด้วย LINE ให้ LINE OA เนี่ยทำงานแทนเราซึ่งผมเป็นคนขี้เกียจมากๆเลยแล้วก็อยากให้มีเงินเข้าโดยให้ระบบขายของให้เราเอง คราวนี้ก็เลยเกิดไอเดียว่าเดี๋ยวเราจะทำ LINE Chatbot นะครับหรือว่า LINE Official Account นี่แหละให้ระบบมันทำงานพูดคุยกับลูกค้าแทนเรา คราวนี้ผมก็หยิบ ตอนที่เข้าวงการมาใหม่ๆเลยผมก็ไปหยิบ LINE OA มานะแล้วก็ไปใช้กับ Node.js ก็ไปลองเขียนโค้ดไปนั่งทำ พอเขียนโค้ดไปเรื่อยๆปุ๊บคราวนี้บางครั้งที่เราเอางานขึ้นมาแล้วขึ้นมาใช้แล้วเรียบร้อยแล้ว เสร็จผมต้องการอยากจะแก้ตรงนั้นอยากจะแก้ตรงนี้ ประเด็นต่อมาก็คือว่าพอเราทำแบบ high code อะครับคือเขียนโค้ดเพียวๆเนี่ย เวลาจะมาแก้ก็คือต้องรอเวลาบางทีเราไม่สะดวกเราออกไปข้างนอกเราก็ต้องรอกลับมาแล้วแก้มันก็ไม่ทันการเวลาที่เราจะขายของหรือว่าเวลาที่เราจะอัปเดตสินค้าใหม่ๆในผ่านการทำ LINE OA ขึ้นมาผมก็เลยรู้สึกว่ามันยังไม่ตอบโจทย์แล้ว ตอนนี้ก็เลยเสร็จแล้วจะหาวิธียังไงว่าเราจะทำให้มันง่ายขึ้นไปกว่านี้ ก็มา เจอรู้จักกับ Dialogflow ใช่ไหมผมก็รู้สึกว่าDialogflow เนี่ยคนส่วนใหญ่ใช้กันเว้ย ก็เอามาลองใช้ก็รู้สึกประทับใจคือตรงที่ว่า ไม่ต้องไปเขียนโค้ดแล้วให้มันเยอะแล้วแต่เราก็สามารถเห็นผลลัพธ์ได้เหมือนอยู่บนมือถือนี่แหละ แต่คราวนี้มันก็มีประเด็นอยู่ไม่กี่อย่างครับก็คือว่าอย่างสมมุติผมต้องการทำ flex สวยๆอย่างเงี้ย ติดตรงเรื่องของบั๊กทาง Dialogflow ทำให้เกิดประเด็นขึ้นมามันก็เลยรู้สึกว่า ยังนะมันยังไม่ใช่สิ่งที่ เราต้องการ คราวนี้ พอเราเจอประเด็นคำถามที่บอกว่า Google Sheet มันไม่ใช่สิ่งที่จะเอามาใช้กับการทำ LINE OA ขนาดนั้น ผมก็รู้สึกว่ามันแย้งความรู้สึกผมมาว่ามันไม่จริงๆมันไม่เกี่ยวเลยว่าการทำ LINE OA เนี่ยจริงๆเราอยากจะใช้เครื่องมืออะไรก็ได้นะขอให้ผลลัพธ์เนี่ยมันออกมาสู่ สิ่งที่เราต้องการได้เหมือน เราทำกับข้าวอะครับแล้วทำไมต้องใส่ น้ำปลา ใส่เกลือได้ไหมแทนกันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือก็เลยมองในมุมนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกสิ่งมันทดแทนได้แต่แค่ว่าบริบทของมันเนี่ย มันเหมาะกับการทำงานของเรามากน้อยแค่ไหน ซึ่งตัวผมก็คือโจทย์ ขี้เกียจนั่นเองก็คือไม่อยากใช้คอมพิวเตอร์ตลอดเวลาอยากจะแก้ไขอยากจะอัปเดตอยากจะเปลี่ยนแปลงให้อยู่ในมือถือเพียงเครื่องเดียวอ่ะคราวนี้พอเรารู้แล้วปุ๊บวันนี้ผมจะมาเผยออกมาจะดึงข้างในออกมาให้เห็นเลยนะครับว่าผมทำยังไงนะครับ ในตรงนี้เนี่ยที่เห็นในหน้าเมนูเยอะๆผมก็รู้แล้วว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาใช้บริการเราแล้วผมขายของออนไลน์เนี่ย เขาจะอยากมาดูอะไร เขาก็ไม่อยากดูสติกเกอร์ฟรีเนี่ยผมคลิกเข้ามาปุ๊บ อันนี้คือ service ที่ผมให้ลูกค้าก่อน เพื่อให้ลูกค้ารู้ว่าการที่เขาเข้ามาดูข้อมูลแล้วเขาสามารถคลิก ดูข้อมูลและเห็นข้อมูลต่างๆ ออกมาได้เลยเนี่ย มันเป็นยังไง อย่างเงี้ยผมคลิกมาแล้วว่าดูข้อมูลสติกเกอร์ฟรีเห็นไหมครับเนี่ยก็ดึงข้อมูลสติกเกอร์ฟรีออกมาให้ลูกค้าได้มองเห็นเลย โดยที่ไม่ต้องมานั่งถามผมแล้วว่าอาทิตย์นี้มีอะไรออกใหม่ คราวนี้ไปดูการทำงานเบื้องหลังบ้างครับ เบื้องหลังผมเมื่อกี้ เนี่ยสังเกตนะครับเนี่ยผมเปิดมาที่ 2 หน้าจอเห็นไหมฮะดูเลขรหัสนะ 27035 ซึ่งในหน้าจอนี้ก็คือ 27035 มันก็คือการดึงข้อมูลจากในตัว Google Sheet นี่แหละ เอามาแสดงผลอยู่บนหน้าของ Line OA นี่เลย แล้วเราดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าผมจะต้องทำงาน manual แล้ว บังเอิญผมจะต้องอัปเดตรหัสนี้นะ รหัสสินค้าตัวนี้ 27035 เนี่ย สมมติว่าตัวนี้ผมจะลบทิ้งไปก่อนเดี๋ยวดูนะ พอผมเข้ามาในเนี่ย ในตัวที่เป็นGoogle Sheet เนี่ยผมสามารถที่จะแก้ไขทำอะไรจากในนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องมานั่งรอว่าเฮ้ยฉันต้องไปเปิดคอมมา แล้วก็มานั่ง run โค้ดแล้วก็มาจัดการสิ่งข้อมูลต่างๆอ่ะผมลบไปด้วยนะ ตรงนี้เลย 27035 นะนี่คือสิ่งที่ผมจะมาใช้งาน โอเค เนี่ยนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมลบออกไปแล้วนะ 27035 นี่คือสิ่งที่ผมจะต้องอัปเดตรหัสสติกเกอร์ตัวนี้เข้าไปในระบบ ผมลองไปเรียกอีกทีนะ เมื่อกี้ผมลบออกไปแล้วนะ เสร็จปุ๊บ ผมต้องการที่จะให้คนเข้ามาคลิกเพื่อดูสติกเกอร์ฟรี นี่คือข้อมูลที่ไม่มีนะ 27035 นี่คือสินค้าที่ผมจะต้องอัปเดตเข้าไปใหม่ เพื่อให้คนได้เห็นข้อมูลว่าโอเคสติกเกอร์มาใหม่นะสติกเกอร์ฟรีหรือสติกเกอร์ที่มีการอัปเดตมาใหม่ 27035 นี้ผมจะต้องเพิ่มข้อมูลเข้าไป แล้วถ้าผมต้องเพิ่มข้อมูลแบบนี้เข้าไปใช่ไหมผมก็จะต้องมานั่งเขียนโค้ดถูกปะไม่ต้องมาเปิดโปรแกรมเปิดคอมพิวเตอร์ แล้วก็มานั่งเขียนเป็น high code แล้วก็ส่งโค้ดนี้เข้าไปแล้วก็ไป run deploy ขึ้นมาเพื่อให้ได้เห็นข้อมูล คราวนี้มันก็ไม่ตอบโจทย์อ่ะดูนะสิ่งที่ผมตอบโจทย์ของผมเองคือ ผมต้องการทำงานอยู่ที่ไหนก็ได้ โดยที่ใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวอ่ะคราวนี้ผมก็มาเปิดในโหมดที่เป็นแบบเหมือนฝั่งเจ้าหน้าที่เพื่ออัปเดตข้อมูล ปึ้งอ่ะนี่เดี๋ยวผมจะอัปเดตข้อมูลเข้าไป เมื่อกี้ พอได้มาเสร็จปุ๊บผมรู้แล้ว ผมจะอัปเดตสติกเกอร์ที่เป็นสติกเกอร์ฟรีนะเดี๋ยวผมลบกัน เมื่อกี้ผมจิ้มผิด ปึ๊บดูการทำงาน อันนี้ก็คือแบบทำงานลวกๆของผมเองแหละ คือ 27035 เมื่อกี้นี้เป็นสติกเกอร์ฟรีจากประเทศญี่ปุ่นผมก็ทำแค่นี้แหละ ผมก็ส่งเข้าไป ข้อมูลนี้ก็จะถูกไปอัปเดตอยู่ที่หลังบ้าน นี่คือสิ่งที่ความขี้เกียจผมเห็นแล้วว่ามันก็ไม่ได้น่าเสียหายอะไรนี่ ก็เราใช้ Google Sheet ก็ทำได้ แล้วเราก็เอาข้อมูลเนี้ยอัปเดตเข้าไปอ่ะ27035 นี่ผมอัปเดตไปเรียบร้อยแล้วนะ พออัปเดตเข้าไปเสร็จปุ๊บอ่ะพอผมอัปเดตข้อมูลเข้าไป ลูกค้าที่เข้ามาดูสินค้าใหม่ เขาสามารถคลิกดูข้อมูลได้เหมือนปกติ แล้วเขาก็จะเห็นข้อมูลที่ผมอัปเดตเข้าไปทันที เห็นไหมฮะเนี่ย27035มาแล้ว พอคลิกเข้าไปก็ได้ข้อมูลนี้เลย ชื่อตามนี้เลยเห็นไหมครับ นี่ ก็ชื่อเดียวกัน ทุกอย่าง มันง่ายจบอยู่ที่มือถือเพียงเครื่องเดียวนี่คือโจทย์ที่ผมต้องการ ซึ่งบางคนเขาบอกว่าเฮ้ยมันใช้ Google Sheet มันไม่ work นะมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็อยากจะเถียงเหมือนกันว่ามันไม่ใช่ เพราะว่าที่คุณบอกว่ามันไม่ดี คุณศึกษามามากพอหรือยังถึงไปการันตีเขาแบบนั้นนะครับ อันนี้ผมกล้าเถียงได้เลยนะว่ามันไม่ใช่แบบนั้น และผมเห็นแล้วว่ามันคือการตอบโจทย์ของผมในง่าย ๆ เลยที่แบบออกไปไหนก็ได้ทำงานที่ไหนก็ได้ ผมจะขายของโดยให้ระบบมันซื้อทำการซื้อขายเองก็ทำได้ โดยที่ไม่ต้องไปนั่งกังวลว่าเฮ้ยเราจะต้องทุกอย่างมันจะต้องเป็นแบบ high code low code ก็ได้ ที่แบบไม่ต้องเขียนโค้ดขนาดนั้นก็ได้นะ สามารถที่จะเข้ามาใช้งานได้ง่าย ๆ ดูส่วนต่างๆอะอย่างเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของสติกเกอร์ฟรี คราวนี้พอผมจะมาใช้ตัวสติกเกอร์ใหม่บ้าง ปึ๊บเนี่ย ก็คือกดให้เข้าไปดูสามารถดูส่วนต่างๆ เข้าไปได้เลยเราก็เอาข้อมูลเพียงแค่เรามีข้อมูลอยู่แล้วเนี่ยก็มาเพิ่มเข้าไปได้ แต่อย่างเทคนิคของผมคือมันผมมีอาจจะเป็นเทคนิคขั้นสูงนิดนึงก็คือว่าอย่างสมมติว่าพวกรหัสสติกเกอร์พวกเนี้ย ผมไม่ได้ใส่ชื่ออะไรมาเลย แต่ผมไปดึงออกมาอ่ะดูตัวอย่างนะ อย่างสติกเกอร์ฟรี อย่างเงี้ยเนี่ยพวกเนี้ยผมมีแต่รหัสเห็นไหมครับมีแต่รหัสตัวเลขแต่รหัสตัวเลขพวกนี้มันก็จะแตกออกมาเป็นชื่อออกมาได้ อันนี้มันก็อยู่อีกส่วนหนึ่งคือภาคของการทำสติกเกอร์ของผมเอง ผมก็จะรู้ว่าเทคนิคมันคืออะไรยังไง อันนี้คือเทคนิคของการ ทำงานโดยที่ขายของบน LINE OA ให้ระบบมันทำงานเอง อยากจะซื้ออยากจะขายอ่ะคุณต้องการซื้อคุณอยากจะซื้อคุณอยากจะดูฟรีคุณก็ดูไปอ่ะถ้าอยากจะดูฟรีที่มากกว่านี้ อยากจะดูรายละเอียดที่มากกว่านี้ เราก็ทำหน้าเว็บออกมาก็ได้ ถ้าเราเห็นว่าเอ้ยข้อมูลใน อันนี้ข้อมูลในสติกเกอร์เรามีอยู่แค่นี้เอง แต่จริงๆในข้างในชีตเรามีอีกเยอะแยะเลย เราก็ทำเป็นหน้าเว็บออกมาก็ได้ครับ ถ้าตัว flex นั้นมันไม่เพียงพอถ้าสำหรับที่เราจะเอามาใช้งานเห็นไหมฮะ เราก็สามารถกด run ต่อๆไปได้เนี่ยอยากจะแสดงผลสัก10แถวก็ 10 แถวก็แสดงไป อยากจะดูรายไหนดูรายละเอียดก็ดูชื่อไปครับ แล้วก็คลิกเข้าไป เปิดข้อมูลเข้ามาดูได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยอยากจะบอกว่านี่คือการทำงานบน Google Sheet นะ คือ ผมอยากจะบอกว่ามันไม่จำเป็นว่าอะไรที่มันไม่มีอะไรที่ดีสุด และมันมีอะไรที่มันแย่สุด แต่แค่ว่าหยิบเทคโนโลยีอันนั้นมาแล้วมันตอบโจทย์กับเรามากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง แต่ตรงนี้ที่ให้เห็นเนี่ยคืออยากให้รู้ว่าผมทำงานด้วย Google Sheet ผมอยากจะมาแย้งคำคำนี้มากๆที่คนไปพูดถึงว่ามันไม่ work บ้าง มันไม่ดีบ้างอย่างนั้นอย่างนี้บ้าง มันทำได้หมดทุกอย่างครับ มันอยู่ที่แค่ว่าเราจะวาง flow หรือวางไอเดียแล้วดูว่าแพลตฟอร์มนั้น หรือเครื่องมือนั้นมันตอบโจทย์กับเรามากน้อยแค่ไหน ผมสามารถทำให้มันทำงานให้ตัวเราเองได้อย่างเงี้ยอันเนี้ยผมอยากจะมาเช็คโปรไฟล์ตัวเองว่าวันนี้ผมขายของให้ระบบมันขายของเองเนี่ยได้เงินสักเท่าไหร่แล้ว ผมก็มาเช็คดูข้อมูลตรงนี้เองได้เลยว่าอ่ะโปรไฟล์ผมเอง ปุ๊บแล้วผมมีเงินอย่างเงี้ย วันนี้ 182 บาท นี่ก็คือเงินที่ผมก็สามารถเช็คในนี้ได้ว่าโอเคนะมันขายของ แล้วมันก็วิ่ง run ของมันเอง อย่างบางทีเราตั้งเวลาไว้ว่าคุณสามารถดูระยะเวลาฟรีได้เพียงแค่ ครบ 100%เมื่อไหร่ปุ๊บมันคือดูต่อไม่ได้แล้ว ตัวนี้มันก็จะถูกวิ่งอัตโนมัติ ถ้าใครมาคลิกโปรไฟล์ตัวเองก็จะเห็นแค่โปรไฟล์ตัวเองก็จะได้รู้สถานะตัวเอง มันก็สามารถทำได้ มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันจะทำไม่ได้แล้วมันจะช้า หรือมันแบบ การแสดงผลมันทำได้น้อยหรืออะไรเงี้ย จริงๆมันทำได้หมดทุกอย่างนะครับไอการทำงานแสดงผลเร็ว8แสน record มันก็สามารถเรียกออกมาได้เหมือนกัน แต่แค่ว่าให้เรารู้เทคนิคนิดนึงว่ามันจะต้อง run ยังไง มันจะต้องดึงแบบไหน แล้วไปเอาข้อมูลอันนั้นออกมาขึ้นมาใช้ ถามว่าเทคโนโลยีแบบนี้ที่ทำออกมาเนี่ย อันอื่นทำเหมือนกันได้เหมือนกันไหมอ่ะ Node.js ก็ทำได้ PHP ก็ทำได้ Dialogflow ก็ทำได้ แต่ที่ผมเอา Google Sheet มาเพื่อจะมาให้ดูว่ามันทำได้มากกว่าที่ใครพูดถึง และสิ่งที่ผมทำออกมา มันก็ตอบโจทย์ผมโดยที่ให้ข้อมูลนี้มันทำงานเอง ให้ระบบมันทำงานเองโดยที่ผมไม่ต้องทำ ไม่งั้นผมก็ต้องมานั่งอยู่อย่างเงี้ย เรามานั่งตอบแชทลูกค้าทุกคน ที่เขาถามมาชีวิตก็คงไม่ต้องทำอะไรแล้วถูกไหม มันก็เอาระบบเข้ามาช่วยได้ อยากจะอัปเดตแก้ไขก็อัปเดตมาจากตรงนี้ได้เลยเนี่ย ข้อมูลต่างๆที่ผมมีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโหมดของฝั่ง VIP เว็บไซต์หาข้อมูลอย่างเงี้ยครับ เนี่ยจะเป็นข่าวสารจะเป็นส่วนของแอดมินจะเป็นเรื่องอะไรก็เนี่ย user ต่างๆ ผมมี user เข้ามาเก็บไว้อยู่ว่า ใครมีโปรโมชั่นหรือลูกค้าที่เรารู้สึกว่าเราต้องดูแลลูกค้าคนเนี้ย ที่ซื้อกับเราเนี่ย ถามว่าไอ้ record ที่แบบโหผมมี 800,000 record 800,000 user เข้ามาอยู่เก็บไว้ แต่ไอ้ 800,000 นั้นอ่ะ มันไม่ได้ทำผล กำไรหรือไม่ได้แบบว่าทำให้เขามาซื้อซ้ำเราได้ถึง 800,000 คนขนาดนั้น แต่เราก็เก็บแค่ลูกค้าที่ เขาซื้อกับเราบ่อยๆ แล้วก็หาโปรโมชั่นหาบริการเนี้ยส่งกลับไปหาลูกค้าคนเดิมเพื่อให้เขากลับมาซื้อซ้ำก็เพียงเท่านี้เองมันก็สามารถทำให้ธุรกิจเราเดินหน้าได้ โดยที่ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยมันจะต้องโห ฉันจะเก็บขนาดนั้นและเก็บไป ถามต่อว่าถ้าเก็บไปแล้วถ้าเขาใช้อยู่โอเค หรือถ้าเขา ไม่ได้ใช้แล้วเขาบล็อกเราแล้วเราเก็บมัน อยู่ที่ว่าเราจะเอา ไอ้ Data ของลูกค้าของเราเนี่ยเอามาทำอะไร ส่วนถ้ามันสเกลมันใหญ่มากมันใหญ่เกินแบบสมมุติว่ามันหลักล้านหลักเข้ามา10ล้านอันนี้ผมก็ยอมรับว่า Google Sheet มันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่เราสามารถแปลงได้นี่จาก Google Sheet เอาข้อมูลที่เขาได้มาที่เราเก็บมาได้เป็นไม่ว่าจะเป็นหลักล้านเนี่ยเราก็โยนขึ้นไปเพื่อให้กลายเป็น API ซะ ทำเป็น API แล้วใช้ fetch ในการดึงตัว API ออกมาแสดงผลของ ลูกค้าคนนั้นก็ยังทำได้ผมบอกได้เลยว่าทุก tool เครื่องมือทุกอันที่เข้ามาเชื่อมกับ LINE OA เนี่ยเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้หมดแต่แค่ว่า เครื่องมือไหนตอบโจทย์กับเรา หรือว่าเราถนัดเครื่องมือไหนมากกว่า ซึ่งผมลองมาหลายส่วนเหมือนกันครับว่าเอ้ยอันไหนมันจะเหมาะกับผม อันไหนที่มันจะใช้งานสะดวกกับผม ซึ่งผมเห็นโจทย์ตัวเองแล้วว่าผมขี้เกียจเปิดคอมผมอยู่ที่ไหนก็ได้ และทำงานได้เลย สามารถอัปเดตข้อมูลได้เลย ผมก็เห็นแล้วว่ามันทำง่าย และคนเข้าใจง่ายก็ใช้แบบนี้ไป ส่วนถ้าใครที่เห็นในเทคโนโลยีหรือการใช้เครื่องมือตรงนี้แล้วนะครับ แล้วอยากจะมาเรียน อยากจะมีคอร์สที่เราอยากจะพัฒนาทำให้งานเราทำงานง่ายขึ้นนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาใน inbox ก็ได้นะครับ หรือจะ ใต้คลิปนี้นะครับ ก็จะมีช่องทางติดต่อทุกช่องทางสามารถเข้ามาพูดคุยได้เลยนะ ไม่ต้องเป็นเทคโนโลยีที่จะต้องใช้ Google Sheet ก็ได้ คุณถนัดอะไรคุณบอกแล้วกัน แล้วคุณก็ลองมาถามแล้วก่อนว่า เรามีคอร์สอะไรที่ support ในงานของคุณได้บ้าง ผมมีทั้งไม่ว่าจะเป็นเว็บ ไม่ว่าจะเป็น chatbot หรือจะทำ solution งานที่เราทำอยู่แล้วออกมาเป็นรูปแบบอย่างเงี้ยครับผมสามารถที่จะ ทำเรื่องของการตัดข้อมูล ถ้าเขาไม่อยากให้เอาข้อมูลเราเก็บไว้ก็logout ไปก็ delete ข้อมูลนั้นทิ้งออกไปก็ไม่มีข้อมูลที่ให้เห็นกลับมาได้แล้ว เนี่ยถ้าอยากจะกลับเข้ามาก็กดเข้ามาสู่หน้าเมนูต่างๆ ก็เลือกเนี่ยตรงนี้ก็อยู่ในคอร์สเหมือนกันครับ ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะทำอะไรนะ แต่คิดว่านะครับในคลิปวิดีโอนี้นะ ผมก็จะมาเคลียร์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะว่า มันไม่จำเป็นเลยที่ใครจะมาว่าว่า Google Sheet ไม่เหมาะ ผมบอกเลยว่ามันเหมาะทุกเครื่องมือ แต่แค่ว่าเราจะทำอะไรให้มันเหมาะกับเรามากกว่าเท่านั้นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าถูกใจในคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่า LINE OA สามารถประยุกต์ได้ทุกธุรกิจ ไว้เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ